เอานะฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่ช่องเงิน Channel ของเรานะฮะ วันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันในเกม PUBG นะครับผมนะฮะก็เป็นเกมที่สนุกมากนะครับ แล้วก็ผมเองเนี่ยไม่เคยเล่นเลย ซึ่งตอนนี้ก็ฝึกเล่นได้สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะก็อยากจะลองเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันบ้างนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยนะนะฮะ โอเคนะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่กันในหน้ารอกันแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ รู้สึกว่าทำไม เล่นแรกๆมาคนน้อยจังเลยวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีฝั่งมีของเราด้วยเหรอ อ๋อคือเป็นทีมขอโทษทีนะฮะเฮ้ยแต่ว่าดูเผินๆรูปแบบฟีเจอร์อะไรต่างๆเหมือน Call of Duty Mobile เลยนะฮะ แต่ว่ารายละเอียดต่างๆนี้ PUBG นี้น่าจะมาก่อน Call of Duty นะฮะ แต่ว่ารวมแล้วก็สวยดีนะครับทั้งเกมอ่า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 ต่อยอะไรเนี่ยมาต่อยอะไรเนี่ย อย่าลืมสิพวกเดียวกันนะเว้ย แหมเออคว้าเคลี้ยงแอปเปิลไปนะฮะ โอเคมาพร้อมแล้วนะฮะ
Hello.
เหลืออีกห้าวินาทีสุดท้ายนะครับ
Hello.
ฮัลโหล
Hello. Hello, my friend.
ฮัลโหล ได้ยินบอ <laughs> พูดลาวเลยกู มาครับนะฮะวันนี้เราจะลงกันตรงไหนดีนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ โอ้รายชื่อแต่ละคน ไม่รู้ว่าคนไทยหรือเปล่าต่างชาติเนี่ย ให้เราโดดใช่ไหม โอเคแล้วโอเคงั้นเราไปเลยแล้วกันนะฮะ ที่เหลือยังอยู่ในเครื่องบินอยู่เลยนะครับสังเกตนะฮะ โอเคถึงพื้นอย่างปลอดภัยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหาอาวุธกันนะฮะ อาวุธนะฮะ มาครับ วันนี้เราจะเจออะไรฮะโอ้เยี่ยมครับได้ เอ็ม สี่ นะฮะ ไม่ใช่ เอ็ม สี่ เอ็ม สิบหก โทษทีนะครับ โอเคได้แล้วนะฮะ โอเคกล่องพยาบาลครับเรียบร้อยครับเจอแล้วฮะ อันนี้อะไรอ่ะ อาวุธเสริมนะครับแล้วก็กระเป๋านะเฮ้ย มี วี เอส เอส ด้วยอ่ะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวอะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวออกไปเลยแล้วกันนะฮะ เก็บอาวุธเสริมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวทำไมเสียงไม่ได้ยินวะ อ๋อผมไปปิดไว้ไงก็เลยไม่ได้ยิน โอเคเฮ้ยเสียง มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิเฮ้ยหมอบหมอบหมอบ หมอบยิงเหรอครับหมอบยิงเหรอครับหมอบยิงเหรอครับ ไปไหนไปไหนฮะไปไหนฮะเอายิงไม่โดน หลุดสโคป นี่แน่ตายซะ อ๋อเอียงยิงได้ด้วยอ่ะแจ่ม โอเค เปิดกล่องซิว่ามีอะไรบ้างนะฮะ สามารถฟาร์มของจากผู้ตายได้เหมือน Free Fire เลยนะฮะ เดี๋ยว มีปืนอะไรบ้างเนี่ย เอ เค สี่เจ็ด หรอ โอเค ลองหน่อย แล้วก็ ใส่แม็กเพื่อเพิ่มความเร็วในการ reload นะครับ แล้วก็ใส่ muzzle โอเคนะครับ ลุยกันต่อเลยแล้วกันนะครับ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สามนี่อยู่ไกลกันมากเลยนะฮะ เดี๋ยวขอกด map ก่อนว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ ก็อยู่ไม่ไกลกันมากนะครับ แล้วอยู่ในวงด้วยนะ นะฮะ มีเสียงยิงครับ มีเสียงยิงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะฮะ เดี๋ยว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  ข้างบน ข้างบนเหรอ เดี๋ยว ข้างบนใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโดนแล้วไง เฮ้ย ข้างๆเราเหรอ ข้างๆเรานะ เจอ นี่ไง เจอแล้ว ทำอะไร ทำอะไร อุ้ยอุ้ยมีหมอบ มีหมอบ ทำอะไรฮะ ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรฮะ ทำอะไร ทำอะไร สองคิวเลยครับ ตายกันง่ายเกินนะฮะ มีอีกไหมอ่ะ ผมว่ามีอีกนะ เดี๋ยวดูก่อนต้องอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเจอละ เจอละ เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังวิ่งอยู่ <laughs> ทำไมมันยิงไม่โดนวะ เดี๋ยวนะ มันดีด เฮ้ย มันลงมาแล้ว มันลงมาแล้ว ต้องใช้ เอ็ม สี่ ครับงานนี้ ขอแบบแม่นๆ เฮ้ย ไปไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเจอแล้วกำลัง <laughs> กำลังวิ่งถอยไปนู่นอยู่ เรียบร้อย ดาวไปนะครับ ดาวไปแล้วนะฮะ มาฟาร์มของก็ดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะ มี ยู เอ็ม พี ครับงานนี้ เอส เอ็ม จี ระยะกลางนะฮะ แล้วก็อาวุธเสริมเพิ่มเติมนะฮะ มีปืนสั้นด้วยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอ๋อฟังเรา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 แหมตกใจหมด โอเค ไอตัวที่เรา ไอตัวที่เรายิงดาวไปแล้วก็ตายไปแล้วนะคุณผู้ชมได้สามคิวแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ มาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ มี เอ เค อีกไหม มีครับ แจ่มเลยนะฮะ กำลังต้องการอยู่พอดี เอ เค นะฮะ แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ ลูกซองเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมีใครยิงตามหลังเรามาอ๋อฝั่งเรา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  ในสวนมีอีกไหมเนี่ย น่าจะมีนะเฮ้ยข้างหลังข้างหลังครับ ข้างหลังข้างหลังครับ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย มันอยู่ไหนกันนะ อยู่ยันนู่นเลยเหรอ โอเคมีสองจุดครับข้างหลังเราฮะข้างหลังเราฮะ ข้างหลังข้างหลังนะครับ ข้างหลังข้างหลังเดี๋ยวก่อนอยู่ไหนวะ เดี๋ยว ยิงไปแล้วนะครับเห็นแวบๆน่าเสียดายมาก นะครับเอะไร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 ใครวิ่งผ่านอ๋อ ฝั่งเราฝั่งเรา วิ่งไปนู่นเลยเหรออะไรอ่ะอ๋อฟาร์มของนะเปิดมาปุ๊บเจออะไร ก็เจอกล่องพยาบาลนะครับแล้วก็แมกกาซีนพร้อมกระสุน เมื่อกี้มีปืนสกาด้วยนะฮะแต่เขาเอาไปแล้วนะครับ แย่งไม่ทัน อดได้ของดีเลยอ่ะเดี๋ยวขอสำรวจดูก่อน ยังอยู่ในวงอยู่นะฮะ ยังอยู่ในวงอยู่อ้าวข้างๆเราครับข้างๆเรา ข้างๆเรา ข้างหน้าเรา บ้านฟาร์มเหรอ อยู่ไหนกันนะ ข้างหน้าเราเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตายแล้วโอ้ไม่ทัน เดี๋ยว ซ้ำ ยิงซ้ำโอ้ยิงไม่ได้เลยทำไมชอบแย่งคิวกันจังอ่ะนี่เพิ่งกระฝึกนะเนี่ย มีปืนสั้นนะครับ กำลังจะหาอยู่ว่าปืนสกามันอยู่ไหนวะอยากได้สกามากเลยตอนเนี้ยอยู่ไหนวะอ่ะเจอแล้วครับเจอแล้ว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 เจอปืนสกาแล้ว เยี่ยม <laughs> ได้อาวุธโปรดที่ข้าต้องการแล้ว เรารอมันออกมา เฮ้ย เอาตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 เดี๋ยวใครยิงวะเดี๋ยวก่อนอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงเจอแล้ว ยิง เออ ได้อยู่ได้อยู่ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง อย่างไวเลยตอนนี้ ข้างหลังครับข้างหลังเดี๋ยววะเดี๋ยวมีตัวเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวสิ เดี๋ยวพันยาก่อน โดนละโดนละ มันมีอีกตัวเหรอ เฮ้ยข้างหลังเหรอเฮ้ยทำไมมีรอบด้านเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว ตั้งหลักไม่ทัน <laughs> อย่าเพิ่งดิแป๊บนึง อยู่ไหนวะ เอื้อข้างหลัง หลังเข้าครับหลังเข้าแป๊บนึงแป๊บนึงหาที่กำบังก่อน หลบตรงฟางนี่แหละเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอืม โอเคสวยนะครับ สี่คิวแล้วนะครับ
I need consumables.
ได้สี่ตัวแล้วนะฮะ มีอีกไหมอ่ะ ศัตรูเหลืออยู่อีกสามสิบเจ็ดคนนะฮะ ตอนนี้ก็เวลาผ่านไปประมาณสิบห้านาทีแล้วนะฮะก็ นานมากนะครับเฮ้ย โหศัตรูอยู่ข้างหลังเราเองเหรอ แป๊บนึงนะ อยู่ตรงไหนกันวะอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง หาตำแหน่ง <laughs> กำลังจะหาอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวตรงนี้เหรอ เอ๊ะไม่ใช่สิมันมันอยู่ข้างๆเราเราหันผิดแป๊บนึง มันอยู่ตรงนี้เหรอ ปิดเรียบร้อยนะครับ เข้าอะไรปิดเหรอ เอ็ม สิบสี่ เหรอ ยิงได้ไกลขนาดนั้นเชียว หาจนเมื่อยมือหมดแล้วเนี่ย
Form up on me.
อยู่ไหนเอ้ยเอ้ยโดนแล้วไงโดนแล้วไงเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอ๋อเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เจอละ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 รู้ละอยู่ตรงไหน มึงยิงกูจังเลยนะ รอบด้านเลยนะ เดี๋ยวนะ เห็นหัวละ สวยครับ แตกนัดเดียวแตก ดาวอยู่นะครับตอนนี้ ด้านนี้ด้านนี้ก็มีศัตรูเหมือนกันเดี๋ยวดูก่อน โอ้เขาคิวแล้วมั้ง หมดหรือยังครับ เฮ้ยข้างหลังครับข้างหลัง ข้างหลังเข้าครับหลังเข้าหลังเข้าครับหลังเข้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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  เราโดนแล้วเราโดนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ นั่นเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่แน่แตกไปซะ นะ เดี๋ยว ยิงไอ้ตัวที่มันดาวก่อน โอเคเรียบร้อยครับ ห้าคิวแล้วนะครับ หกคิวไปแล้วนะครับ นะฮะไอตัวที่เราฆ่าเมื่อตอนแรกนะครับ ศัตรูตอนนี้เหลืออยู่หกคนสุดท้ายนะครับ อ้าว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างๆเหรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเห็นละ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  เห็นละเห็นละเห็นละ เดี๋ยว ยิงกูใช่ไหม เสร็จแน่ ข้างหลังมีอีกตัวหนึ่งฮะ ข้างหลังยังมีตัวหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนวะแป๊บหนึ่งนะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ใกล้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  ตายซะตายหมอบอะไรหมอบอะไรอุ้ยยิงหัว headshot ครับกระสุนหมดพอดี โอเคครับสี่คนเหลือตัวสุดท้าย อยู่ไหนวะอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ไม่ทันอ่ะ แล้วก็ชนะกันไปนะครับผมนะฮะโอ้โห มันมากเลยนะครับผมนะฮะ เอ็ม วี พี เป็นของคนนี้เองนะฮะ ฆ่าได้แปดตัว damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะฮะ ก็โอเคได้ที่หนึ่งนะครับก็ชนะไปนะครับฝั่งเราเป็นผู้ชนะนะฮะ คุณว่าแมตช์นี้สนุกไหมสนุกโอเคคลิกไปนะฮะ ก็ฆ่าไปได้ทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับอยู่อันดับสองนะฮะ แล้วก็สำหรับใครนะที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ใต้คลิปเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆรวมทั้งกดรูปกระดิ่ง นะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่อง NGURN Channel ของเรากันด้วยนะครับผมนะฮะ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า โอเคนะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Put your hands up!